สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันศุกร์แบบนี้นะครับ แน่นอนเจอกับพวกเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
พูดทำไม
<laughs> เขาก็รู้อยู่แล้ว เอาเป็นว่าวันนี้นะ หลังจากที่ทาง Astell&Kern นะฮะเขาเปิดตัวเครื่องเล่นนะฮะในตระกูลของ KANN เนี่ย
ครับผมเปิดถึง 2ตัวเลยแหละครับ
มาเป็นที่เรียบร้อย เปิดตัวเดียว แต่เราเอาอีกตัวหนึ่งมาเทียบไง
วาง2 ตัว อ๋อครับ
ก่อนหน้านี้เป็นตัว KANN Alpha
ครับผม
ที่ ตอนนี้ KANN Alpha เปิดตัวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮามาก
เป็นที่ฮือฮามากเพราะว่าช่วงนั้นนะมันเหมือนมันทิ้งช่วงไปนานนะจาก KANN รุ่นแรกใช่ไหมแล้วก็เป็น
ใช่
KANN Cube นะแล้วก็มาเป็น
ครับ
KANN Alpha ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ตอนที่เป็น KANN Alpha เนี่ยมันเป็นเครื่องแรกของ AK ที่มี 4.4 ด้วยนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นนี่คือฮาเลย
คือเหมือนว่า ขนาดเขาเคย แบบไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะแต่หนาๆใช่ป่ะแล้วกลับมาเป็นใหญ่
ครับ
แล้วมันพอเขาคนเขาคิดว่าพอเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะใหญ่เหมือนกันมันกลับมาเป็นรุ่นเล็ก
รุ่นเล็ก
ตัวเล็กนะแล้วก็มาพร้อมกับช่อง
ใช่
4.4 ด้วย
ใช่ แล้วแถมไอตัว KANN Alpha เนี่ยนะฮะกำลังขับเนี่ยมันดันเท่ากับตัว KANN Cube อีก ในขณะที่ตัวมันเล็กลงนะฮะอันเนี้
อืม ตัวเล็กลงใช่ครับ
ยเจ๋งเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นรุ่นที่เรียกว่าเรียกเสียงฮือฮาแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีลูกค้ามาซื้ออยู่
ใช่ ก็เป็น ตัว KANN เนี่ยซีรีส์ KANN เนี่ยมันเป็นตัวที่ เป็นเครื่องเล่นสายแบบจอมพลังนะ
ใช่ครับ
ก็คือต้องบอกว่า ใครที่ชอบแบบมีกำลังขับเยอะๆนะครับเผื่อเอาไปเล่นกับตัวหูฟัง full size บ้างหรือหูฟัง in-ear
ครับ in-ear บางตัวที่มันขับยากๆก็มี ครับ
ใช่ครับ มันก็จะเสียงมันจะได้ไม่อั้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ
รอบนี้เนี่ยนะฮะเปิดมาเป็นตัว KANN Max เลยนะฮะ
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆนะ
พอบอก Max ปุ๊บเอ้ยจากอัลฟาปุ๊บมาตัวใหญ่แน่เลย
แม่งตัวใหญ่แน่ <laughs> กล่าวว่ามาแบบโอ้โห เท่า KANN Cube อะไรอย่างนี้
ประมาณนั้น
แต่ว่า
ที่ไหนได้
ขนาดเท่าเดิมแต่บางลงนิดหน่อย
ใช่ครับ
กลายเป็นว่ายิ่งเล็กลงเข้าไปอีกนะ
เนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่ออกเลยนะว่าตัวไหนเป็น ตัวใหม่ตัวเก่า
มีใครทายถูกปะ
ครับถ้าทายถูกมานะครับตอนนี้เนี่ยเราจะแจก ผ้าเช็ด
โอ้โห
แจกผ้าเช็ด
เกือบแล้วนี่กำลังพิมพ์เลยนะ
นี่เลย
ตอนแรกกำลังจะพิมพ์แบบตอบเลยว่าอันไหนค่ะ ลบแทบไม่ได้
ครับผม
ก็ตอนนี้นะฮะในรุ่นที่เป็น KANN Max ตัวนี้นะฮะ ก็มีการอัปเกรดในหลาย ๆ ส่วนนะฮะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของอัปเกรดราคาด้วย
อืม ครับ เก็บราคาด้วย
<laughs> ตอนแรกเนี่ยตอน KANN Alpha เนี่ยมันจะอยู่เท่าไหร่ 439 ตัว
439
KANN Max เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 51,900 เยอะไหม
โอ้ย เยอะฮะ
ก็ถือว่าหลายพันอยู่นะ
ครับ
แต่ด้วยความที่เขามีการ เปลี่ยนชิปด้วย
แต่ว่ามันสเปคมันดีขึ้นเยอะนะ
ใช่ครับ ตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนชิปนะตามสเปคเขาเนี่ยตอนนี้มาใช้เป็น 9038 Q2M นะครับเป็น
ครับ
Quad DAC เลย
4 เลยจากตัว Alpha เนี่ยก็จะใช้เป็น ESS ในรุ่น
9068
9068 AS แบบ Dual นะครับผม
ครับ ก็ถือว่ามีการเพิ่มในเรื่องของตัวชิปเข้ามานะฮะมาช่วยจัดการในเรื่องของเสียงในเรื่องของการ tuning ใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ
นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัว body อย่างที่ได้บอกไปเนี่ยก็มีขนาดที่มันบางลงด้วย
ครับผม
นะฮะทำให้เวลาที่เราหยิบจับถืออยู่ในมือเนี่ยนะฮะมันไม่ตุงไม่หนักจนเกินไป
ใช่คือขนาดโดยรวม dimension โดยรวมน่ะกว้างยาวสูงเนี่ยมันโอเคแล้วนะแต่เรื่องความหนาเนี่ยมันเหมือนแบบมัน แบบแน่นๆมือไปหน่อย
ใช่
พอมาเป็นตัว Alpha Max เนี่ยมัน เหมือนมันกระชับมือขึ้น ประมาณนั้นนะ
ครับ
ในเรื่องของสรีระภายนอกเนี่ย หน้าจออะไรต่างๆเนี่ยเท่ากันเลยรวมถึง ถ้าไม่รวมความหนาเนี่ยมีเป็นเรื่องที่มีความต่างมากที่สุด
ใช่ใช่
แล้วก็เรื่องของดีไซน์เล็กๆน้อยๆภายนอกแต่เดี๋ยวเราจะพูดไปก่อนเดี๋ยว จะให้ดูเทียบกันอีกทีหนึ่งนะ
ใช่ครับแล้วก็ตรงบริเวณ ด้านบนเนี่ยนะครับจากตอนแรกของตัวขันอัลฟาเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นตัวเซรามิกที่มันเป็นแบบเป็น2ชั้นนะครับมันจะมีชั้นที่เป็นเฉียงๆอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
กับด้านบนใช่ไหมตอนนี้เนี่ยคือเหมือนแบบ ผลักขึ้นมาเลยผลักขึ้นมาให้เป็นชิ้นเดียว
เป็นระนาบเดียวกันเลยเป็นนี่เลย
นี่
ไม่เห็น
ไม่เห็นเอาข้างบนก็ได้ <laughs> คือพอมันมาเป็นแบบข้างบนแบบชิ้นเดียวเนี่ยมันก็ดูแบบ ข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีความแบบทำให้มันมีส่วนที่มันสามารถบางลงได้อีก นะฮะ ก็เป็นเรื่องของดีไซน์นะในส่วนของตัวปุ่ม volume เนี่ยโอ้มีความแบบสวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ดู ผมมองว่ามันดูเรียบหรูขึ้น
ให้คุณผู้ชมดูมุมบนดีกว่าจะได้เห็นกัน
ดูเลย
นี่
ฟรึบ นี่ดูไม่ออกใช่ไหม ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ด้าน นี้คือตัวขานอัลฟานะครับส่วนด้านนี้จะเป็นขาน
ครับ
Alpha Max นั่นเองนะครับผม
คันแม็กซ์นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าสังเกตง่ายๆเลยก็คือสังเกตว่าไอ้ตรงขอบด้านข้างนี้มันสั้นลง
ใช่ครับ
สั้นลงนิดนึงนะ
ครับผม สังเกตดูนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆอีกหน่อย
นี่คือขนาดหน้าจอเนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะจอ 4.1 นิ้วนะฮะความละเอียดก็720
ครับ
x 1280 นะครับ
ครับ ให้ดูด้านบนบ้าง
เนี่ยด้านบนอย่างที่บอกว่าตัวอัลฟาเนี่ยมันจะเป็น2 step 2ขั้น
อันนี้คือจะเฉียงลงไปนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหม
อันนี้ก็มีตัว volume ที่เปลี่ยนใหม่นะฮะ คือมันจะมี ดูแบบดูเรียบหรูขึ้นนะฮะสำหรับตัว volume นะ มันมีกลมๆแล้วมันไม่ได้เป็นรอยเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นรอยหยักใช่ไหมมันจะเป็นแบบผิวเรียบแล้วก็มี
ใช่ครับ
วงแหวน
ครับ
นะฮะมีวงแหวน มันก็จะทำให้รู้สึกว่าดูพรีเมียมนะ ซึ่งเอาจริงๆนะ ตอนที่ผมได้เครื่อง demo มานะ
ครับ
ผมนึกว่าอะไรรู้ป่ะนึกว่าเป็น Touch ID
<laughs>
<laughs> นึกว่าแบบสแกนนิ้วปลดล็อกหน้าจออะไรอย่างงี้
เออใช่มันเหมือนนะมันมีแบบเหมือนมันแอ่งๆนิดนึงนะเป็นเว้าๆลงไปนิดนึงตรงนี้
ใช่ใช่ตอนแรกนึกว่าแตะใหญ่เลยมันไม่เปิดว่ะ
ครับ ดูด้านบนเทียบกันเลย
<laughs> ช่องหูฟังก็ครบเหมือนเดิมนะครับ balance 2.5 4.4 แล้วก็เป็น unbalance 3.5
ครับ นี่ดูดีไซน์ ขนาดเนี่ยความกว้างเท่ากันเลย
ครับ
ครับต่างกันที่ความหนานะครับนี่เดี๋ยวผมจะดู นี่ดีกว่า นิดหนึ่ง
นิดนึงนะ
นิดหนึ่ง
คือเรามองอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบนิดเดียวนะแต่ตอนที่ถืออยู่ในอุ้งมือ
ครับ
เราจะรู้สึกว่า มันดูเข้ามือดีอะ
เนี่ย
จับแล้วมันดูเข้ามือ
จริงๆก็มองออกเลยแหละเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย
มันจะหายไปนิดนึงอะ ไม่แน่ใจว่ากี่มิล <laughs> แต่รู้สึกได้ว่ามันบางลงนะ
ใช่เนี่ยดูโดยรวมเนี้ยเนี่ย ดูออก
ครับ
มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนี่เขาก็จะดีไซน์โฉบเฉี่ยวขึ้น นี่ผมชอบตรงนี้นะ ตรงนี้ ผ้ามาวาง ผ้าที่เราจะแจกเมื่อกี้นี่แหละ
<laughs> นี่ยังแจกอยู่ไหม
<laughs> เนี่ยผมชอบตรงนี้นะ
มันเหมือนเป็นเบ้า
มันดูสวยอ่ะ
จริงๆถ้าซูมดูใกล้ๆเนี่ยมันอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนลูกบิดอะไรสักอย่าง
ครับ สวยนะ
ดีไซน์ดี คือเราไม่ห่วงเรื่องดีไซน์ของ AK อยู่แล้วไง
ครับ
คือเป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของดีไซน์เป็นอันดับต้นๆด้วยเหมือนกันนะคือ
ใช่ดีไซน์วัสดุพรีเมียมมากนะครับ
ใช่ พรีเมียมแล้วก็ใครเห็นก็รู้ว่าอันนี้ AK แน่นอนอ่ะ
ครับ ดีไซน์ก็มีการปรับเรื่องในเรื่องของดีไซน์แหละครับขนาดต่างๆเนี่ยถ้าไม่รวม เรื่องของความหนาที่ตัวใหม่เนี่ยจะบางลงเนี่ยนอกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของดีไซน์ที่มีความแตกต่างกันแบบ หลายๆจุดอะ
ครับ
ด้านข้างเห็นไหมก็จะมีเปลี่ยนใหม่
อืม
ตัดมุมนู้นมุมนี้มั่งด้านหลังก็จะเป็น
ใช่
เล่นแบบ เฉียงแทน
อ่าให้มันเข้าคอนเซปต์แสงและเงาเหมือนเดิม
นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ ครับ ส่วนด้านที่เป็น ปุ่มที่เอาไว้กดเพื่อควบคุม
ครับ
การทำงานเนี่ยก็จะมี3ปุ่ม
อืม
เหมือนเดิมนะก็คล้ายๆเดิมปุ่มเนี่ยคล้ายๆเดิม
ครับ ตัวนี้นะฮะก็ ในส่วนอื่นก็มีสเปคดังนี้นะฮะ อย่างที่บอกตัวชิปไปแล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น
ครับ
Wi-Fi 2.4 นะตัวนี้ยังไม่มี Wi-Fi
ครับ
5 นะฮะ แล้วก็เป็น bluetooth เวอร์ชัน5.0 นะครับ แล้วก็รองรับ codec ทั้งAAC นะครับ aptX แล้วก็ aptX HD แล้วก็ LDAC
อืมครบ
ตัวนี้มี LDAC นะฮะ
ครับ
นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวกำลังขับมีความเขาเรียกว่าอัปเกรดขึ้นทุกรอบเลยนะ
ครับ
คือตัวนี้เนี่ยนะฮะมันขนาดหรือไซส์มันเนี่ยมันเล็กมันบางลงจากตัวอัลฟาแต่ว่ากำลังขับเนี่ยมันสูงขึ้นนะ รอบนี้เนี่ยเขาจะมีเป็น gain ให้ปรับแบบ super high gain เลย
เดี๋ยวผมจะไปให้ดูตรงนี้
เลื่อนหน่อยนี่นะฮะก็จะมี low gain mid gain high gain แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือ super high gain นั่นเองนะครับ นี่เรียกได้ว่าเพิ่มกำลังขับขึ้นมานะครับ คือ output เนี่ยในช่อง unbalance นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 8 โวลต์ RMS นะครับ แล้วก็ช่อง balance เนี่ย 15 โวลต์ RMS เลยนะฮะ ก็เพิ่มขึ้นจากเดิมพอสมควรเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าใครที่ต้องการแบบเครื่องเล่นที่ขนา
เล็ก
ดเล็กหน่อยพกง่ายนะฮะแล้วก็มีกำลังขับสูงๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ
ๆครับ ถูกต้องครับ
เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยที่เราเจอหูฟังบางตัวที่มันอาจจะขับยากหน่อยอะยังยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างไอตัว custom ของCampfire อ่ะ
ครับ
ตัว Super Moon อ่ะบางทีถ้าเครื่องเล่นที่กำลังขับไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราเคยบอกว่าถ้าไปเจอกำลังขับไม่ถึงเราก็ต้องใช้ตัวที่เป็น
ครับ
DAC amp หางหนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยเปิดสบาย
อืม สบาย
เล่นได้เลยนะครับ
ก็เลือกเอาตาม หูฟังที่ใช้นะ
ใช
ว่า
่
กินกำลังขับแค่ไหนใช่ไหมก็ปรับเกณฑ์เอาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะตามสเปคของเขาเนี่ยนะครับ ก็แบตเตอรี่เนี่ยเท่าเดิมนะ 5,600 มิลลิแอมแต่ว่าเล่นต่อเนื่องสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 13 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่เรารู้ๆกันดีว่าเวลาเขาบอกสเปคแบตมาเท่าไหร่ ให้หักลบไปก่อนเลย
<chuckles> ครับก็จะใช้ไม่คืออันนั้นคือมันเป็นการทดสอบแบบที่อาจจะเป็นเล่นแบบไฟล์
ในแลบอะทดสอบในแลบ
แล้วก็ระดับ volume เนี่ยก็ระดับหนึ่งนะ
ใช่
ในส่วนนี้มันก็อยู่ที่การใช้งานการเล่นไฟล์ที่มีความแตกต่างกันเนี่ย DSD อะไรพวกนี้นะ lossless แล้วก็ระดับความดังเนี่ยมันก็จะกินแบตเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ ใช่ สตรีมมิ่งอีก Wi-Fi bluetooth ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่แบตเตอรี่เขาบอกว่า 13 เนี่ยผมก็ตีให้นะ ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ประมาณนี้ผมก็จะให้สักประมาณ 7-8 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ
ครับ
โดยประมาณนะ อันนี้คือแบบฟังด้วยแบบคนปกติฟังอ่ะนะฮะคือแบบไม่ได้เปิดให้มดฟังแบบขีดเดียว
ครับ <chuckles> อ่าใช่ครับ
แล้วแบบปิดทุกอย่างหมดเลยนะครับดับหน้าจอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
ก็คือแบบฟังปกติผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ความจุในตัวก็เท่าเดิมนะครับ 64 กิกนะฮะ แต่ว่าก็มีช่อง micro SD card อีกหนึ่งช่องนะครับ ใส่ เพิ่มสูงสุดที่1 เทราไบต์
ครับ
นะครับ
นี่
อันนี้คือเท่าเดิมนะ
เท่าเดิม
โอเคนะฮะ
ในส่วนของสเปคก็ประมาณนี้
ประมาณนี้เลย
นะครับ
มีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะฮะก็คือตัว ที่เป็น Crossfeed
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นไม่เหมือนกับรุ่น CA 1000
Crossfeed ก่อนหน้านี้ ใช่ก่อนหน้านี้ก็คือมีแค่ CA 1000รุ่นเดียวนะฮะที่มีระบบ
ครับ
Crossfeed ที่เราสามารถที่จะแบบว่า จำลองเหมือนให้เสียงของ Channel ที่เป็นซ้ายขวาเนี่ยนะครับมันดูผสานกันได้กลมกลืนเหมือนเรานั่งฟังลำโพงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะซึ่งข้อดีของมันก็คือว่ามันทำให้เราเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยล้าหูเพราะว่าความที่เป็นความจัดจ้านของสเตอริโอเนี่ยนะครับมันก็จะลดลงทำให้เราสามารถฟังได้แบบต่อเนื่องได้นานขึ้นนะฮะแล้วก็มิติเนี่ยมันก็จะดูแบบโอบล้อมหน่อย
อืม อืม ครับ
ครับ ตัวนี้ก็มีเข้ามาให้ละนะฮะแต่ว่ายังขาดอยู่อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ต้องรอการอัปเดตนั่นเอง
อืม ก็คือ Roon Ready
ใช่ครับ
ครับผม
ด้วยความที่เป็นเครื่องใหม่นะฮะก็ต้องรอการอัปเดตจากทาง Astell&Kern กับทาง Roon อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ครับ
แต่ไม่น่าจะนานหรอกครับเพราะว่าอย่างตัว CA 1000 เนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับก็ปล่อยออกมาให้รองรับเรียบร้อยแล้วแล้วก็แน่นอนว่าของ
ครับ
AK เนี่ยนะครับคือถ้าใครที่ไม่เคยลองระบบ Roon Ready กับเครื่องเล่น AK เนี่ยผมบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่มันดีงามมากๆเลยนะ
เหมือนได้เครื่องเล่นใหม่ ครับ
คือพูดแล้วอาจจะดูแบบขัดแย้งกับหลักการด้วยความที่ระบบ Roon Ready ก็คือมันจะเล่นผ่าน network
อา ผ่านระบบ network ทำไมเสียงมันจะดีขึ้นได้ยังไง มันต้อง drop ลงสิ ใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้เสียงมันกลับดูสะอาด
อืม โอ้โฮโอ่อ่ามาก
มีโฟกัสดี
อืม
คือมันเป็นระบบที่พูดแล้วเหมือนโม้อะต้องลองนะฮะมาลองที่ร้านก็ได้นะครับมีระบบให้ทดสอบอยู่แล้วนะครับหรือใครที่ใช้
ครับ อืม
Roon อยู่แล้วแล้วมีเครื่องเล่น AK อยู่แล้วเนี่ย ไปลองได้เลยนะฮะ
แนะนำเลยครับ ถ้าอยู่บ้านเนี่ยเปิดเล่นเลย ผมว่าแจ่มจริงๆครับ
ฟินแน่นอนนะครับอ่ะต่อมาเรามาว่ากันในเรื่องของแนวเสียงบ้างไหม
ครับ แนวเสียงนี่ต้องบอกเลยว่า มันยังให้ character หรือโทนเสียงเนี่ยคล้ายเดิมนะครับ แต่ว่า จะมีในเรื่องของกำลังขับที่มันมากขึ้นเนี่ย มันก็เลยส่งผลให้ในเรื่องของ dynamic ต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น
มัน
จังหวะจะโคนต่างๆเนี่ยมันฟังแล้วมันแบบว่า มันเป็นรูปเป็นร่างกว่าเดิม
ใช่พวก
อืม
image เสียงอะไรต่างๆเนี่ยจากเดิมนะโดยเฉพาะในย่านเสียงสูงเนี่ย
ครับ
เราจะรู้สึกว่าตอนที่เป็นอัลฟาเนี่ย ปลายเสียงหรือเวลาที่เราฟังฉาบแฉอะไรเงี้ยมันจะมีแบบความแบบ สดๆหน่อยอ่ะ
สดสดหน่อย
เสียงมันจะสดหน่อยมันจะจัดนิดนึงนะครับแต่ว่าพอเป็นKANN
ครับ
Max เนี่ยนะฮะขอบเสียงตรงนั้นเนี่ยมันดูละมุนละไมขึ้น
อืม
มันฟังแล้วมันดูพอดี
อืม
นะฮะทำให้เราจะรู้สึกได้ว่า เสียงโดยรวมเนี่ยมันมีมวลแล้วก็มี balance ที่ดีขึ้น
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก Impact แรงปะทะเนี่ย
อืม ฟังสนุก ฟังมันคือได้อารมณ์มากขึ้นกว่าเดิม จากที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยอัลฟามันก็แบบ ฟังสนุกอยู่แล้วนะ
ใช่ฮะแต่รอบนี้เนี่ยเอาใจคนที่ชอบ
อืม
Impact กลองเบสกระเดื่องอะไรเงี้ยนะฮะ
ผมมองว่าเขาตั้งใจจะทำมา ให้มันไม่ได้เปลี่ยน character เสียงไปจากเดิมมากแต่ว่า
เหมือนเป็น ถ้าในเรื่องเสียงเนี่ยมองว่าเป็น minor change ดีกว่านะนะฮะ
แล้วแต่ว่ายังเขาเรียกว่าเอาใจคนที่ยังชอบแบบว่าเครื่องเล็กๆแต่อยากให้มันได้กำลังขับมากกว่านี้อีกอะอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
ชอบแบบโทนเสียงนี้ละแต่อยากได้กำลังขับ
จะ
เขา
ออกตัวใหม่มาจะปรับแค่แนวเสียงอย่างเดียวก็ดูยังไงอยู่นะฮะก็ต้องปรับอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาด้วย
ครับเพราะว่ายังไงก็ยังเป็นรุ่น
นะฮะ
Alpha อยู่เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มคำว่า Max หมายถึงว่ามันมีเหมือนประมาณว่ามีกำลังขับที่สูงขึ้นอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ
อืม ใช่ ก็นับว่าเป็นตัวที่มีจุดเด่นในเรื่องของ Impact เพิ่มขึ้นแล้วกันนะ ต้องบอกว่าถ้าใครที่ถือข่าน Alpha อยู่แล้วถ้าชอบอยู่แล้วเนี่ยนะฮะผมว่านะมาฟังตัว Max เนี่ยผมว่าจะชอบยิ่งขึ้นเลย เพราะว่ามันได้ทั้ง Impact ได้ทั้ง Image เสียงที่มันดูดีขึ้นอ่ะ
หรือว่าใครที่เคยเข้ามาลองฟังที่ร้านแล้วเนี่ยชอบ
อืม
แต่ว่าอาจจะมีหูฟังของตัวเองที่รู้สึกว่ามัน อีกนิดนึง
อ่า
นะ ตัวเนี้ย เข้ามาลองฟังอีกรอบนึงเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอน
โอ้โห คือชอบเลยนะฮะตัวนี้ทั้งในเรื่องของคุณภาพเสียงนะฮะก็อย่างที่เราได้พูดคุยกันว่า
ครับ
โทนเสียงโดยรวมเนี่ยมันจะคล้ายเดิม
คล้ายเดิมครับ
มีการปรับนิดหน่อยแต่ว่ามีความแตกต่างที่น่าประทับใจมากนะฮะอย่างผมเองเนี่ยนะฮะปกติตัว Alpha เนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วเวลาฟังพวกเพลงร็อกอะไรเงี้ย
ครับ
พวกยิงพวกแบบร็อกเก่าๆ Guns N' Roses หรือว่าจะเป็นพวกSkid Row พวก Van Halen อะไรเงี้ยที่มันเป็น sound กีตาร์ที่มันดูแบบ
ครับ
Guitar Hero หน่อยกีตาร์จัดๆหน่อยนะฮะ ตัวที่เป็นข่าน Max เนี่ยพอมาฟังปุ๊บเนี่ยไอ้ความที่เป็นความชัดของกีตาร์อะไรตรงนั้นมันก็ยังมีอยู่นะแล้วก็แต่ที่ได้เพิ่มมาคือผมชอบในเรื่องของแบบเสียงกลองอะไรเงี้ย
มันเหมือนแบบน้ำหนัก
มันลงน้ำหนัก
ในการลงน้ำหนักต่างๆการดีดกีตาร์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนมันมีแรงปะทะที่มันมีน้ำหนักกว่า
มันดูไม่ลอยเอางี้ดีกว่ามันดูฟังแล้วมันดูแบบหนักแน่น
ครับ คืออาจจะมองว่าเราบอกว่าเพิ่มนิดหน่อยเนี่ยแต่ว่าจริงๆเวลาเรามาฟังเพลงจริงๆเนี่ยไอ้คำว่าโทนเดิมแต่นิดหน่อยเนี่ยมันทำให้การฟังเพลงเนี่ยมัน
อืม อารมณ์มันเปลี่ยน
อารมณ์มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ ต้องลองนะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่
ครับ
สนใจหรือว่าอยากแวะเข้ามาทดสอบเนี่ยตัว demo นะฮะจะอยู่ที่สาขาอมรินทร์พลาซ่าก่อนนะครับเพราะว่าสินค้าขายเนี่ยยังไม่มานะ
ครับ
ของขายเนี่ยจะ น่าจะราวๆช่วงปลายเดือนหรือไม่ก็ต้นเดือนหน้าแต่ว่า
ครับวันนี้เอาตัว demo มาแนะนำมันก่อน
ใช่เอามาแนะนำกันก่อนก็เผื่อใครที่อยากจะแวะเข้ามาลองในช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับก็สามารถที่จะแบบลงชื่อไว้ได้นะฮะถ้าใครที่สนใจจริงๆเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีสินค้าเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวทีมงานก็จะติดต่อไปนะครับแต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับกับ
ครับผม
อีกหลายพันบาทที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ครับคือเพิ่มหลักพันน่ะแต่ว่า
นะฮะ
ได้ ได้เรื่องกำลังขับที่สูงขึ้นเนี่ย
อืม
ซึ่งมันต้องตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาเครื่องเล็กๆแต่กำลังขับสูงๆเนี่ยในตลาดเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่เครื่องเล็กเนี่ยมันก็ตามไซส์
อืม ใช่
นะ
แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะก็คือในเรื่องของความเป็น AK เนาะ
ครับ
มันก็มีความสงัดของฉากหลังอะไรเงี้ย
การใช้งานที่เสถียรครับผมสตรีมมิ่งได้นะครับผมใช้งานผ่าน
อืม อืม
Roon Ready ได้
ครับ
ในตอนที่เขาอัปเดตให้นะตอนนี้มันยังเป็นเครื่องที่เป็นแบบมาเพิ่งออกอ่ะ
อ่ะ ใช่
ก็อาจจะยังไม่ได้อัปเดตตรงนี้แต่ว่ามีแน่นอนครับเพราะว่าในรุ่นอัลฟาตัวแรกเนี่ยเขาก็มีเขาก็รองรับแต่ตัวเนี้ยมีแน่นอนนะครับแต่ต้องรอนิดนึง
ใช่ครับ อืม ใช่
ครับ
ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีนะฮะถ้าสินค้ามันเข้ามาก่อนหรือว่าเขารองรับ Roon Ready อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาแจ้งอีกทีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องเล่นหนึ่งนะฮะของทาง
ครับ
Astell&Kern นะสำหรับสายพกพานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว
ครับ
CA 1000นะที่ออกมาก็อาจจะเหมาะกับการ
ตั้งไว้ที่บ้าน
ใช้ในบ้าน ไม่ค่อยเหมาะกับการพกพาเท่าไหร่
ครับ
ถามว่าพกได้ไหมก็ได้แหละ
ได้ฮะ
<laughs> แต่ใครจะพกก็พกนะครับผมไม่พก
<laughs> ผมไม่พกแค่คนหนึ่งอ่ะ
เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยก็ในปีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์แล้วกันนะสำหรับแบรนด์ Astell&Kern นะครับผมซึ่งเดี๋ยวมันจะมีอย่างอื่นออกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีตอนที่ได้
ครับ
demo มาแล้วนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็แนะนำกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจบไลฟ์แล้วแวะมาลองได้เลยนะครับ demo อยู่ที่อมรินทร์นะฮะ
ครับ
โอเคย้ำราคาอีกทีแล้วกันนะ
ครับผม
ตัว KANN Max นะฮะจะอยู่ที่
51,900 บาท
51,900 นะครับนี่คุณบอยถามมาพอดีเลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็คุณบอยลองแวะมาทดสอบได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบถูกอกถูกใจยังไงโดนฟังแล้วแบบโดนเลยอย่างเงี้ยสามารถที่จะลงชื่อไว้ก่อนได้นะครับจะ ทีมงานจะติดต่อกลับไปทีหลังจากที่สินค้ามาแล้วนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาตามรับชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ